อ่ารถพี่นะครับ
ครับ
ที่จดทะเบียนเป็นรถตู้ส่วนบุคคล
ใช่
นะครับ ซึ่งจะมีการกำหนดที่นั่งมาว่ารถพี่มีที่นั่งกี่ตอนกี่ตอน
อ่า
นะครับ ซึ่งตอนนี้ความผิดที่มันเกิดขึ้นคือพี่ถอดเบาะออก
แค่ถอดเบาะแล้วผมไม่มีคนนั่ง
นะครับ ครับผม
แค่ถอดเบาะก็ผิดใช่ไหม
ผิดครับผิดครับ
แล้วถ้าเกิดผมเอาเบาะไปซ่อม ผิดไหม
เบาะไปซ่อมก็ไม่เกี่ยวครับ ก็ผิดครับ พี่ต้องพี่พี่พี่ถอดเบาะไปซ่อมพี่ก็ต้องจอดรถพี่เอารถมาวิ่งไม่ได้
อ้าว แล้วทำไมเครื่องผมไม่ได้พัง
เอาก็ไม่ก็นี่ไงผมถึงบอกไงว่าสิ่งที่มันผิดคือสิ่งที่พี่ถอดเบาะ
อ่ะ
นะครับ ก็คือพี่แก้ไขเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ของรถซึ่งพี่จดทะเบียนมาเนี่ยสมมุติว่าพี่จดทะเบียนมา
อืม
สิบที่นั่ง
อืม
เขาก็จะบอกว่ารถตู้ส่วนบุคคลนะครับสามตอน
อืม
สี่ที่นั่งเขาจะระบุมาเลยครับ
อืม อืม
นะถ้าพี่ถอดเบาะออกก็ถือว่าผิดครับ
คืออารุ่มอร่วยกันไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าพี่พูดแบบนี้ผมพูดเลยว่าผมพูดตามข้อกฎหมายข้อกฎหมายไม่ได้เขียนว่าแล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าพนักงานผมแจ้งให้พี่ทราบตามข้อกฎหมาย
อ่า อ่า
ครับ
แล้ว
ก็นี่ไงผมก็แจ้งให้พี่ทราบ
อ่า
ในข้อกฎหมายในประเทศไทยไม่
แล้วค่าปรับเท่าไหร่ครับ
ถ้าปรับไม่เกิน สองพัน บาท
อ่า สองพันบาทแล้ววันหนึ่งตอนนี้หากันได้เท่าไหร่
อันนั้นไม่เกี่ยวกับผม
อ่า ก็ใช่ไงก็เพราะพี่จับ
ก็ผม
เพราะพี่ไม่เดือดร้อน เพราะผมเดือดร้อนผมถึงเอารถออกมาทำมาหากิน
ผมมีหน้าที่ ผมมีหน้าที่ทำตามหน้าที่ผมมีหน้าที่ทำตามหน้าที่
ก็คือหน้าที่ไง
อ่ะก็หน้าที่ใครหน้าที่มัน
อ่าแล้วแล้วผมอ่ะ
ครับ
แล้วพอผมไม่มีจะกินแล้วเนี่ย
เอางี้ผมก็บอกพี่
คือเอามาหารับจ้างเนี่ย
ถ้าพี่จะเถียงกับผมมันก็ไม่จบผมถามว่าพี่ไม่มีพี่ไม่มีกินแล้วพี่ทำผิดกฎหมายได้ไหม
<laughs> พี่มันเป็นคดีร้ายแรงมากไหม ผมถาม
ผมก็ไม่ได้บอกว่าพี่ผิดร้ายแรงเพียงแต่ผมบอกพี่ว่า
เออแล้วค่าปรับสองพันอ่ะ ผมหาวันหนึ่งสามวันผมยังไม่ได้เลย
ผมแจ้งพี่ว่าปรับไม่เกิน สองพัน บาทนะครับปรับไม่เกิน สองพัน บาท
โถพี่เอาจริง
นะครับ
ดูตังค์ในเป๋าที่เนี่ย ดูน้ำมันดิ
ผมก็ไม่ได้บอกว่าจะปรับพี่ตอนนี้ผมบอกว่าเดี๋ยวผมออกคำสั่งให้
ยังไงมันก็ต้องเสียอยู่ดี